เยี่ยมเลยทอม
Yay! Ho ho ho!
นายกำลังใช้แม่เหล็ก สวัสดีทุกคน
Hmm?
มีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ในคาร์ซิตี้และอยากให้ทอมช่วยงั้นเหรอ ว้าว อุปกรณ์เรดาร์ ไปตามหาขุมทรัพย์กันเถอะ ขุมทรัพย์จะต้องถูกฝังที่ชายหาดที่นี่แน่ๆ
Hey. Uh-huh. Yay!
ทำได้ดีมากทอม
Mm.
อุปกรณ์เรดาร์ได้ผล
Mm-hmm.
มันจะต้องมีขุมทรัพย์ตรงนี้แน่ๆ
Hey! Hey! Huh? Yay! Huh? Mm. Ah! Mm. Oh!
มันแปลกมาก ตอนนี้มันชี้ไปที่สนามแข่ง บางอย่างผิดปกติกับเครื่องเรดาร์
Ah. Hey! Uh-huh. Mm.
ต้องทำอะไรสักอย่างทอม ทุกคนหยุด เรดาร์กำลังพาเธอไปในน้ำ
Ah.
เบบี้ร็อกกี้เสียใจที่พวกเขาหาขุมทรัพย์ไม่เจอ
Mm.
ทอมทำอะไรหน่อย เราไม่มีทางหาขุมทรัพย์ด้วยเรดาร์เครื่องนี้แน่ๆ ไม่ต้องเสียใจทอมนายได้พยายามแล้วนายเป็นนักประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมนายจะต้องคิดออกแน่ๆ
Way! Yay! Ho ho ho!
ดีใจด้วยทุกคน ทอมประดิษฐ์แม่เหล็กนี้เพื่อพาเธอไปยังขุมทรัพย์
Ah.
นำทางไปเลยทอม
Oh! Ha ha!
มันพาไปที่สะพาน ขุมทรัพย์
Woo! Yay!
โอ้
Huh?
ขุมทรัพย์ของคาร์ซิตี้
Mm. Eh eh. Oh!
ทำได้ดีมากทอมสิ่งประดิษฐ์ของนายทำสำเร็จ
Woo!
และถ้าเราเอามันไปฝังเพื่อให้คนอื่นตามหากันต่อล่ะ
Yay!
นี่เป็นจุดที่ยอดเยี่ยมในการซ่อนขุมทรัพย์
Oh.
นั่นละ มันยากในการหานอกจากว่าจะมีสิ่งประดิษฐ์แบบที่ทอมทำขึ้นมา สวัสดีทอมตกปลาสนุกไหมวันนี้ ได้ยินไหมทอมมีรถกำลังมา โอ้วอเตอร์นั่นเองแต่ท่าทางไม่ค่อยดีเลยเกิดอะไรขึ้นเหรอวอเตอร์ ดูเหมือนวอเตอร์ต้องการจะยกกล่องหนักๆพวกนี้ให้แครี่นะ ช่วยเขาหน่อยได้ไหมทอม
Yay!
นั่นมันอะไร ปืนที่จะทำให้วอเตอร์ตัวใหญ่ขึ้นงั้นเหรอ ฉลาดมากเลยทอม ดีใจไหมวอเตอร์ ลองดูกันเถอะ พวกเรามาแล้วแครี่
Yay! Woo!
ว้าววอเตอร์นายต้องแข็งแรงมากแน่ๆเลย ฮ่าฮ่าเยี่ยมมากเลยวอเตอร์ ตอนนี้นายสามารถยกกล่องหนักๆพวกนี้ได้ง่ายๆเลย
Yay! Uh-huh. Woo!
โอ้ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเหรอวอเตอร์ ระวังลูกกวาดพวกนั้นด้วย เร็วเข้าทอม วอเตอร์กำลังวิ่งเข้าไปในอุโมงค์เขาตัวใหญ่เกินกว่าจะผ่านเข้าไปได้ จำตอนที่ตกปลาได้ไหม ได้เวลาใช้ตะขอของนายแล้ว โอ้ไม่ วอเตอร์แข็งแรงเกินไป โอ้โอ้นั่นเป็นสัญญาณไม่ดีเลย
Nah, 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 nah. Hmm. Ooh. Ah.
อุโมงค์กำลังจะพังลงมา เร็วเข้า ทอม เราต้องหาทางช่วยวอเตอร์ เร็วเข้า
Woo! Ha ha!
ไม่ต้องห่วงนะวอเตอร์ ทอมมีวิธีแก้ นั่นมันอะไรทอม นั่นใช่ปืนที่นายเคยใช้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า โอ้มันคือปืนที่จะย้อนกระบวนการทั้งหมดกลับไป น่าจะได้ผลนะ รอก่อนนะวอเตอร์ ทอมกำลังจะทำให้นายกลับไปที่ขนาดเดิม นายทำได้ทอม ใช่แล้วทอม วอเตอร์จำเป็นต้องเติบโตด้วยตัวของเขาเอง
Yay!
เป็นอะไรไหมวอเตอร์ นายกังวลเรื่องกล่องของแครี่งั้นเหรอ ไม่ต้องกังวล
Way!
ทอมมีไอเดียบางอย่าง ทอม นายมีวิธีช่วยวอเตอร์และแครี่บ้างไหม
Yay! Uh-huh. Mm.
ระวังด้วยนะทอม นายลดขนาดกล่องแทนที่จะเพิ่มขนาดของวอเตอร์
Yay!
ฉลาดมากทอม
Hey!
ทำได้ดีมากทุกคน